สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายวันฝนตกค่ะ ทักทายวันฝนตก สิฝนสิหนาวสิฮ้อน เมนูตำๆนี่กินได้ตลอด มีทั้งกุ้งสุก มีทั้งกุ้งดิบมันอยู่นี่พร้อม มีปูมาพร้อมจ้ะ ปูม้าดอง แซ่บ เอาอีกจะขั้น สั่งมาจากอันร้านสุพรรณนี่แหละจ้ะพี่น้องแล้วก็มาเติม อะแดบอะแดบแจ๊บแจ๊บนิดหน่อยนะคะแก้มสตอ แซ่บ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  ผักบุ้ง กินสดก็แซ่บ ผัดหรือว่าเอาไปแกงก็เลยค่ะ จักสิมือหยุ่มจักสิตะเกียบละติ มะเขือเทศ พี่น้องวันนี้เจ้ยมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำ ตัวช่วยดีๆ กินเผ็ดๆกินของดิบของดองแบบนี้ทำยังไง ตัวนี้ค่ะ อัลฟาคลอโรฟิลล์พลัสค่ะ1ช้อน ผสมน้ำ แก้แสบท้อง แก้กรดไหลย้อน ชงง่ายละลายไวดื่มง่ายนะคะไม่เหม็นเขียว เหมาะสำหรับท่านใดที่ กินเผ็ดกินอันอาหารหมักดองกินดิบแล้วก็ต้องการล้างลำไส้อะค่ะล้างสารพิษจากลำไส้นะแนะนำเลย1ช้อนเล็กๆเมื่อกี้ มีค่าเท่ากับกินผักไป10 กิโล ค่ะ ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียวนะคะ สดชื่น มา ทางบ้านหมูเจ้าฝนตกบ่ อยู่นี่ฝนตก ร้อนอบอ้าว แต่เราก็แซ่บ นัว นัวแห้ง บอกเลยว่านัว นัวมาก สำหรับรายละเอียดการสั่งซื้อเจ๊จะให้ไปตรงคอมเมนต์นะคะ ซื้อ2แถม1 999 บาทจะได้ไป3กระปุกแล้วก็ขนาดพกพาอีก1นะคะซื้อ2แถม1นะ ตัวนี้ ส่งฟรี เลิศ ฝนตกมาเนี่ยไฟกระตกไฟกระดับ จ้ะ นอกเขตเทศบาลอะไรอย่างนี้ หอมหอมหอม มักกุ้งดิบหลายก็กุ้งสุกจ้า <laughs> จบถ่ายเด้อ เผ็ดจวดแซ่บ